สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สี่ร้อยยี่สิบ สวัสดีค่ะแอดทำงานมา ยี่สิบ ปีกว่า ถ้าลาออกจากงานจะได้รับเงินเยียวยายังไงบ้างคะ เงินเยียวยานี่หมายถึงอะไรครับ ถ้าหมายถึงเงินที่กระทรวงการคลังจ่ายเพื่อเยียวยาในช่วงโควิดเนี่ย ผมขออนุญาตไม่ตอบก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเรื่องเนี้ย ไม่ได้ออกมาจากพรบคุ้มครองแรงงานหรือพรบประกันสังคม หรือเป็นกฎกระทรวงที่ออกมาโดยกระทรวงแรงงานนะครับ ดังนั้นก็จะผิดคอนเซปต์ของรายการ ซึ่งเป็นรายการเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคมนะครับ ซึ่งเรื่องการจ่ายเยียวยาเนี่ยเป็นเรื่องของเงินที่มาจากกระทรวงการคลัง นะครับ ไม่ใช่เงิน จากประกันสังคม ไม่ใช่เงินที่เป็นผลพวงมาจาก ข้อบังคับ หรือพรบคุ้มครองแรงงานนะครับ และเรื่องพวกนี้มาเร็วไปเร็วครับ ระเบียบการจ่ายเงินต่างๆ โครงการนั่นนู่นนี่มาแป๊บเดียวหมดอายุนะครับ ถ้านำมาตอบเป็นคลิปไว้เนี่ย มันจะทำให้เกิดความสับสนได้ เดี๋ยวคนที่อยากหาข้อมูลเกี่ยวกับโครงการใหม่ๆเนี่ย มาเปิดเจอ แต่เป็นข้อมูลของโครงการเก่าไปแล้ว ก็กลายเป็นว่า ได้ข้อมูลที่ผิดๆไปนะครับ ดังนั้นเรื่องไปเร็วมาเร็วผมไม่ตอบอยู่แล้ว ไม่อธิบายอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเปลืองพื้นที่ครับ แต่ถ้าหากว่าคำว่าเยียวยาของคุณเนี่ย หมายความว่าถ้าออกจากงานเนี่ยด้วยการลาออก จะได้รับเงินอะไรบ้างไหม โดยอาจจะไม่ต้องเรียกว่าเงินเยียวยาก็ได้ คือ มันเป็นเงินนั่นแหละ มันจะมีช่องทางไหนบ้าง ที่ทำให้การลาออกจากงานเนี่ยได้รับเงินนะครับ มาดูที่พรบคุ้มครองแรงงานก่อนว่าได้ไหม พรบคุ้มครองแรงงานเนี่ย บังคับนายจ้างที่เลิกจ้างลูกจ้างโดยที่ลูกจ้างไม่มีความผิดเนี่ยต้องจ่ายค่าชดเชย ดังนั้นครับ ถ้า ลูกจ้างลาออกก็แสดงว่านายจ้างไม่ใช่ฝ่ายเลิกจ้าง ไม่ใช่ฝ่ายบอกเลิกสัญญา ดังนั้นนายจ้างไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายเงินชดเชย ดังนั้นตามพรบคุ้มครองแรงงาน คุณไม่ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าคุณจะทำงานมากี่ปีก็แล้วแต่ ถ้าคุณลาออกถือว่าคุณ เป็นผู้บอกเลิกสัญญา คุณไม่มีสิทธิ์นะครับ คราวนี้มาที่พรบประกันสังคมครับ พรบประกันสังคมเนี่ยถ้าคุณลาออกจากงานในขณะที่อายุไม่ถึง ห้าสิบห้า ปี คุณ จะมีสิทธิ์ไปขึ้นทะเบียนว่างงานเพื่อหางานใหม่ และในการหางานใหม่เนี่ยจำเป็นครับที่จะต้อง มีเงิน คอยช่วยเหลือในช่วงที่หางาน เพราะถ้าคุณหางานไปด้วยและทำงานไปด้วยเนี่ย การหางานมันไม่มีประสิทธิภาพครับ มันจะ ห่วงหน้าพะวงหลัง เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์งาน จะไปเดินหางาน เดี๋ยวก็ห่วงทำงาน ดังนั้นคนที่จะหางานให้ได้งานที่ดีๆเนี่ย ควรที่จะ ว่างงาน ดังนั้นครับเพื่อตัดความกังวลในการที่ว่างงานแล้วไม่มีรายได้เนี่ย ก็จะมีเงินกรณีว่างงานดังนั้นคนที่ขึ้นทะเบียนว่างงานเพื่อหางานก็มีสิทธิ์ขอรับเงินกรณีว่างงานได้การลาออกก็มีสิทธิ์นะครับ แต่จะได้น้อยกว่าคนที่ถูกเลิกจ้างหน่อยนะครับแต่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าการลาออกของคุณนั้นคุณอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปคุณก็จะไม่มีสิทธิ์ ได้รับเงินกรณีว่างงานแต่คุณจะเกิดสิทธิ์กรณีชราภาพนะครับคุณก็จะสามารถขอรับเงินกรณีชราภาพได้ครับ อ่ะโดยสรุปนะครับจากพรบคุ้มครองแรงงานไม่มีนะครับเพราะว่าคุณเป็นผู้บอกเลิกสัญญาสำหรับพรบประกันสังคมถ้าหากว่าอายุยังไม่ถึงห้าสิบห้าคุณสามารถไปขึ้นทะเบียนว่างงานและขอรับเงินกรณีว่างงานได้ถ้าอายุห้าสิบห้าขึ้นไปคุณขอรับเงินกรณีชราภาพครับขอบคุณสำหรับคำถามครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ